เอามา
This reminds me of your dad's greenhouse.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมพ่อ
Shouldn't.
ลูก
เล่นเกมครับ
All these plants are alive.
ครับ
เอาละเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาดูไฮไลท์ของวันนี้กันดี กว่า
You know what?
นี่ไงท่านนั้นบวกก็จี
ไม่ดูเมื่อกี้
บวกก็จีบวกมันคล้ายๆในเสาเสา
นี่ไงล่ะก็จี นี่ไงจี จี
เสาเสา
จี เรียบร้อย
ในเกม อือหือ หยุดหยุด
ผมตบไปทีนึง
หยุด
ไป
ติด ติดเกมเอียงตัวเนี่ย ท่านแน่
ไม่ได้จะมา
ท่านแน่ ท่านแน่นี่ไงหักคอ
จ๋า
นั่นนั่นนั่น นั่นน่ะ ท่านแน่ตาโดนโดนทำให้ จามจามจาม
ดูผม จะเอ๋ นี่ไงล่ะไงวะน่ะ
ตายห่า
เฮ้ยพวกมันมาเยอะเท่าไหร่ถอยหลังถอยหลัง
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ไม่ถอย
ไม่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 ถอย
เฮ้ยมันบอกให้เข้าไปข้างในมันบอกให้เข้าไปข้างใน
เราเราเราไม่เข้าเรา hard เรา hard เรา hard
นี่ไงล่ะ ชื่ออะไรลี่ใช่ไหม
ดีไม่ดีไม่ใช่เอลลี่
โอ้ย
<laughs> ไม่โดนอ่ะไม่โดนละ อุ้ย อะไรวะเนี่ย
ว่างระเบิดเลยพี่ชาย
โอเค
เฮ้ยพวกเราพวกเราเว้ยพวกเราเว้ย
ไดนาไมยัดปาก
พวกเรา
เอาจริงป่ะ แล้วดันขว้างมา
โอเค part นี้ไม่รู้เป็น
Working already.
part ที่เท่าไหร่
ใช่เราก็ไม่รู้หรอก
ครับไม่มีใครจำความได้อ่ะแต่ที่แน่ๆแน่นอนนะครับครั้งที่แล้วคอมเมนต์กันมาหรือยังครับว่าคุณเมล เขาเหมือนม้าน้ำหรือม้าน้ำเขาเหมือนคุณเมล อ่ะม้าน้ำภาษาอังกฤษครับ sea horse เล่นซะเลยดีกว่า
ใช่ อันนี้เรารู้กันแล้ว
นี่ อ่า sea ก็คือทะเลนะครับ horse ก็คือม้า
horse ก็คือม้า ม้าทะเล ก็คือม้าน้ำแหละเอาง่ายๆมันก็ตรงตัวแหละ
อ่า อ่า โอเคมาเจ๊ไฝตามมา
โอเค สำหรับใครที่กำลังรอนี่นะครับ
ไม่มา
คลิปที่เรากำลังจะปล่อย Last of Us นะ ก็กำลังจะทยอยปล่อยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่อาจจะแบบว่ามีระยะเวลาหน่อย เพราะว่าสงสารคนตัดคลิปหน่อยนะครับผม
โอเค
ไปไหนวะ ไปทางไหนเลยอะ
นั่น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 รถชัวร์ปีนรถขึ้นไปแน่นอน นะ ดูอย่างลักษณะอาการแล้วมันต้องประมาณนั้น อ่ะตอนนี้เราเล่นเนื้อเรื่องของแอบบี้นะครับ
แอบบี
คือสรุปแล้วโอ้โอ้โอ้ เกมเขาต้องการจะให้รู้ว่าแอบบี้เขา
แอบบีนะครับ ครับ
The scars inside.
เป็นมาอย่างไง
แล้วทำไมเขาถึงไป
อ่า
They're out there.
ฆ่าโจเอ๋ว
อืม
Let's keep moving.
ไม่เห็นพวกสกาเลย อ่ะ อ่ะงั้นเราก็ไปกันต่อเหอะอ่ะไป
ก็จะไปเห็นได้ไงก็ไปรออยู่ที่หน้า
ไม่ใช่
คนละสกาครับนั่นมันสกาที่แปล ว่าบาดแผล
Only way we could pass through this area without getting jumped by scars.
อ่าโอ เคสกานะครับมันนอกจากจะแปลว่าบาดแผลแผลเป็นมันไม่ได้แปลว่าบาดแผลมันน่าจะแปลว่าแผลเป็น
Getting nostalgic about the truce?
แผลเป็น
นอกจากมันจะแปลว่าแผลเป็นแล้วมันยังแปลว่าแผลใน
Easier days, huh?
เออหมั่นไส้เมีย
ใจก็ได้นะ อ่าซึ่งผมเคย บอกไปแล้วอ่า
Better with our gun, and they strung up an entire squad.
โอ้ยมัน ง่ายมาก
ใช่เลยมันง่ายมากกับ การฟาดหน้าเมีย
That was in retaliation to us
หยอกหยอก
อะไรไม่รู้ครับ ผมก็แปลไม่เป็นเหมือนกัน
shooting those kids.
Okay, but
ใช่ครับผมก็แปล
กับความสัมภาษณ์ที่
those kids attacked our guys.
ไม่เป็น
What would you do?
อ้าวขวด ฟู เอาขวด ฟู
I don't know, not riddle them with bullets?
ขวดฟูก็ปาอัดหน้าเมียไปหนึ่งดอก หยอกหยอกหยอก
I'd rather save our people.
แล้วก็เก็บขวดใหม่
Manny, they're kids.
นี่เดี๋ยวกูปาแม่ง
It's not their fault.
Not our fault either.
ไปครับ
Those deaths are on them.
อืม
Okay.
อ้าวไปยังเลยเฮงทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปดิก็รอพวกมันเนี่ย
เขาให้เรานำดำเนินเนื้อเรื่อง
อ๋อเหรอ
Not to jinx this,
ทำไมเอฟบี้ต้องนำผู้ชายแม่งก็ไม่นำโอ้ไม่
but it is very quiet out here.
lady
Keep checking those sightlines.
เออมันก็ต้อง lady first นี่ว่ะ
อ่ะนำหวังว่าจะไม่นำโชคร้ายมาให้พวกเรานะอ่ะคำเมื่อกี้แปลว่าเหมือนแบบนำโชคร้ายมาให้นะ J I N X อะไรประมาณนี้อ่ะผมก็ได้ศัพท์นี้มาจากภาคแรกนะครับ
Something's blocking the door. Maybe there's another way in.
อ่ะบางทีเราจะต้องไปหาทางอื่น
เกมนี้ชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องโชคเนาะเดี๋ยวไล่ไปเป็นหมอดูเลย
อือฮึ
เอ้ยโดดไม่ได้
อืมทำไมไม่มองกันล่ะลูกว่าให้ไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังมึนทำไมวะ
ซ้ายขวาหน้าหลังไปไหนวะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้าช้าผมขอตัดภาพไป
นี่ไง
Need to be on the other side of this
ตรงทางผ่านนะครับ
จะแล้วจะแล้วจะแล้วจะ
fence.
แล้ว
Cut through one of the buildings?
<sighs> Because that worked out so well last time.
อ๋อ มัน danger
Do you have another idea, maybe?
Nope.
ถ้ามัน ช้าก็เดี๋ยวขอตัดภาพไปแล้วกันนะครับแต่ถ้ามันหาทางไวก็
Just one thing.
Up here.
อ่า
Manny, see what's up there.
งั้นก็คงยังไม่ต้องตัดนะฮะอ่าโอเคไปครับคุยต่อ
Cable's cut on something.
เอ้ยจับเคเบิลไว้
จะจับได้ยังไงวะ
อ่าตอนนี้มี
มีเด็กน้อยมา
เพลงอังนะครับมีหลานมาร่วมแจมอ่ะ
There you go. Come on up.
เออไอ เพลงอังสวัสดียังท่านผู้ชม
Mel, stay with Alice.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยัง
I'll try to get that door open. Find you two another way in. Cool.
เดี๋ยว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 มันมาไงเนี่ย
Careful.
อือฮึระวัง
ครับกำลังกำลังคัน
ไม่
คันเจียวเลยครับเราไม่ต้องบอกท่าน
ไม่เลย
Well?
ผู้ชมก็ได้ไหมคันเจียวเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตขยับไม ค์นิดนึงครับลูกชายทำไมค์สั่นบ่อยมากเลย
Still no sign of Scott. Maybe they gave up?
You're funny.
โอ้ยาวขนาดนี้อย่าเรียกว่าเชือกเลย
Oh.
อือฮึให้ เรียก ว่า
Long way down.
ให้เรียกว่า
โคตรพ่อเชือก
Yeah, yeah, it is.
อุ๊ยไม่สุภาพเออไม่ได้นะครับอังไม่
ไม่สุภาพนะคะ
ได้เออพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
Okay, Mel.
ครับ
We're in. I'm at the door.
อืมมาปุ๊บก็เอาซะก่อนเลย
เราแค่บอกว่าโคตรฟาเธอร์เชือกก็ได้
Okay, come on. Quick.
เอามาเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เร็วเถอะเอฟบี้กูแขนจะหักอยู่แล้ว
อือหืออือหือมาน้ำรอเลย
มาน้ำน้อย
Jeez.
อ่าไป ครับ
อย่าไปแซวเขา
Yeah, sure.
ผู้หญิงโคตรเก่ง
อืม
We're here.
อืมไม่เก่งได้ไงทุบหัวโจเอลแบบไปแล้ว
เอา
Joel, please get up! Press
อืม
touchpad button
โอ้ย
to open the
โอ้
อืม
upgrades menu.
มันตดทุกคลิป
แจกของแถมให้ท่านผู้ชมไงใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ
Some kind of boat launcher.
เออเป็นอะไรอืม
อาจจะมีกลิ่นลอยไปหาท่านผู้ชมก็ได้
Remember this place.
พี
Command's always on the lookout for spare parts.
่ได้กลิ่นก็บ้าแล้ว
อ่าโอเคครับเก็บของรัว
เออ YouTube เขาน่าจะมีระบบส่งกลิ่นเนาะแต่แบบเราทำอะไรหรือไม่เราเล่นเกมอะไรก็อาจจะมีกลิ่นสมมติเอฟบี้ลงน้ำเน่าเงี้ยก็อาจจะมีกลิ่นน้ำเน่าลอยออกมาจากโทรศัพท์คุณ
อืม
เซ็ง
ดีเลย
แล้วของเขา
อ่าโอเคข้างหน้ามีของอ่าชั้นวาง
อืมอย่างเช่นเราดูคลิปเก็บขี้แมวอย่างเงี้ยมีกลิ่นขี้แมวลอยมาอู
อืม
ไว้รี่กูด
ชอบ
อืม อย่างนั้นคนคงเปิดคลิปดอกไม้กันอย่างเดียวนะครับใครอยากรวยก็ทำคลิปดอกไม้เยอะๆนะครับคนจะได้คอยเปิดดม
ครับ
ดีไหม
ตรงกลาง
ดี
ชิงช่องชิงช่อง
hardcore เกิน
เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวปุ๊บบอกว่าแม่ขอตังค์เลยครับ
อืมขอไปทำอะไร
ขอตังค์ไปทำอะไร ขอตังค์ไปทำอะไร
อ้าวไม่เล่นต่อซะแล้วเออเออ
เอ้า ไม่เล่นต่อซะ
เฮ้ยลืม
ปล่อย
แล้ว
ลืมลืม
ปล่อยเสียของซะแล้วมุกอ่ะ
อัพเคียสมา
โอเคต่อเนื่องเลยครับไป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 อ่า
เคียสนี่แสดงว่าที่มันเป็นแรงขึ้นมาเลย
Okay.
เวลาเครียด
นั่นมันฮึด
อืม เองเตียตบเอง
เล่นเองตบเองชงเอง
เบาได้เบาเบาได้เบา
มุกฝืดแต่เบาได้เบา
แข็งแรงมากครับผมว่าเขาเป็นทหาร
I'll hold it here. Go.
I'll brace it with something.
แล้วเธอพุ่ง อุ้ยชิต
อ้าว
Sorry.
ดีไม่ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
Yeah,
ทับท้องแมว
crank broke.
อืม
แม่งหัก
เออ ใช่
Abby, look.
อืมแฉลงหัก
A hatch.
อ๋ออัน นี้ไง
Manny, just hang tight. We're gonna find a way up to the roof.
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะน่าย
อืม
มาน้ำเอ้ยเดี๋ยวกูไล่ไปเดี๋ยวกูไล่ไปขึ้นเองเลย
So,
อืมอ่ะไปไปไปหา วิธีครับขึ้นข้างบนแน่
glad you hitched a ride with us.
มองบนไว้มองบนไว้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มองบน มองบนนี่หมายถึงเวลาไม่พอใจแล้วก็เบะปาก เลยใช่ไหม
I am
ถูกไปปีน
here with you guys.
ปีน ปีนดิ
มุกฝึกยังจะเล่นอีก
เออสู้อ่างไม่ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวดู
Hey,
สิเขาบอกใบ้อะไร
why have you been avoiding me? I wasn't avoiding you.
แม่มุกอังตลกตาย
Come on, you've barely said anything to me
เฮ้ยยังเรือคัน นี้
หลีก
since Jackson.
มันคุ้นๆไหม
เลี่ยง
I don't know. I,
ขึ้นเรือนั่นเลยเนี่ย ปีนขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นเรือ
I guess I was...
นั่นไง เห็นเปล่าเตียบอกแต่แรกแล้วว่าให้ให้โดดปีนตรงนี้ต้องมีอะไรทุกอย่าง
Here we go. Got it.
โอเคนะครับอ่า
ตอนแรกไอ้เมลมันไม่มายืนไงเตี่ย
เมื่อกี้เราตัดภาพไปนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องการให้มาเจอทางผ่านตรงนี้เลย
ไม่ไหว
So what's your idea?
หานานอยู่
เอ้ยแล้วเอาไงต่อ
Um, one sec.
อืม เอ้ยแป๊บนึง
ทำอะไร
ขอเวลานาทีหนึ่ง ครับ
What are you doing? Getting us out of here? Okay, just
โอ้โหให้คนท้องปีนเออดีเนาะ
go slow.
เออเออ
One advantage of being pregnant. Low center of gravity.
อ้าวแมวท้องเห รอครับ
I'll take your word for it.
ท้องครับ
อืมท้องที่เป็นม้าน้ำพะนะ
อืมโอ้ยลูกจะเคลื่อนไหมเนี่ยจะแท้งแล้วตอนนี้ละอ่า
โอ้โหเป็นเรื่องจริงไม่ได้นะโดดลงขนาดนี้
โห
Made it.
หมอเขาบอกว่าห้ามสะเทือนนะครับเวลาท้อง
พามาเทียน
อืมเฮ้ยเองระวังไม้สะเทือนครับหนักกว่าท้องไอ้แมวอีกไม้อะให้สะเทือน
โคตรเหรอ
โอเค
อ๋อแมวแมวมันท้องออกมาเป็นแมวเหรอ
อืม เนี่ย
Come on up.
เวลาเล่นพยายามเนี่ย
Thank you.
อย่าให้มันเนี่ย
อ๋อเมลไปเปิดประตูให้
อ้าโอเค
แทนที่จะเปิดไปเอาของเองแทนที่จะขึ้นไปเอาของเองเลยกลับมาเปิดประตูให้
อืม
เพื่อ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 เดี๋ยวปัดปัดฟาดปัดฟาด
นี่รอเลย
เฮ้ย
ปัดฟาด
Okay.
ทำร้ายเด็ก
<clears throat> Closer to the hatch.
อ้าว
<clears throat>
ดี
ดี
ไม่ดูอะไรเลย
เห็นจิ้งจกแล้วอยากจับ
ไม่พิจารณาอะไรเลยอ้าวดูไม้เลยเอง
โรคจิต
เห็นจิ้งจกแล้วอยากจับ
โรคจิต
ไม่ถามหน่อยว่าอยากจับไปทำอะไร
อืม
ถอด
อยากจับไปกัดหน้าอ่ะ
โอ้ย อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมองดูดีกันดิ ถูก เห็นไหม
ให้มองให้ลูกชาย
เคอรี่นี่แสดงว่าเป็นแกงชนิดหนึ่งนะครับ
อุ้ยจะเล่นมุกอีก
อืม อืม
ไม่ไหวแล้ว
แครี่นะครับ แครี่ถือ อ่า
Hey.
เคอรี่แกงนะครับ อ่า
ครับ
เอ้ย ฉลาด แหม
เฮ้ยท้องปะวะ
แล้วก็ดึงกลับ
เกมเกมมันชมหลายเฮงแล้วนะครับ ว่าฉลาดขึ้นนะครับ
มาเถอะ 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 มาเถอะเร็วๆ
ทีแรกโง่อยู่นะครับ smart เมื่อ กี้ฉลาดครับ
Reminds me of the little Owen's boat.
ถอยสิ จะ
Is he still trying to fix that thing up?
จะจะ แกง
Yeah. But he says he'll be done any day now.
โอ เค
Any day now.
ฝั่งนู้นได้ไหมพาดฝั่งนู้นได้ไหมอ่า
Everybody's got their obsession.
พาถึงไปเถอะ
Yeah, like me and dog toys. Yup. And me with my stupid coins.
เขาบอกว่าอะไรอะ
ยับเขาบอกว่ายับ
จับยูจิ
อืม
อืม จิ้งจกถึงกับร้อง
วางได้ไหมไม่ได้ไปทางอื่นดิ
โอ้
ทางอื่นดิ
ไม่ได้
มันต้องมีดิ มันต้องมีมุมที่มันใกล้ๆถูกปะ อย่างเมื่อกี้ถ้ามันไกลไป
There's a catwalk leading to the hatch.
ตรงนี้อ่ะถูกปะเห็นไหม อ่า
Hatch to the catwalk.
ฉลาดขึ้นมา แล้วเชือกมันคืออะไร
เดี๋ยวดูก่อนดีว่า
อ่า
Okay.
เชือกมันทำอะไรได้
โอเค เมื่อกี้เจอคำว่า catwalk พอดีเลย
ข้างล่างต้อง มีของว่า
This will come in handy.
catwalk มันก็คือแมวเดิน
แล้ว
มันก็คือ
เดวิด
Belting button.
versus
มา
ได้เทรนนิ่งอะไรสักอย่าง
อ่ะ catwalk ยังไม่จบเลย มันก็คือทางเดินแคบๆนั่นเองอะ ประมาณนั้น
บนเรือ
เห็นไหม เวที catwalk ไงใช่ไหม มันเป็นเวทีแบบแคบๆ อ่า เมื่อกี้เขาบอก catwalk อ่า โอเค เอาเชือกไปผูกคอซะแมวมึง อย่าอยู่เลย
ใช่แหละ
มีบนรถเอ้าเรียบร้อย
อ๋อ
แต่ว่ามันต้อง มันต้อง
มันต้องโยน
โยนโยนข้างบนถูก เพราะว่าเขา เขาทำท่าขนาดนั้นแล้วอะ
จ้า
Good
Nice. Good thinking.
ฉลาดขึ้นนะเนี่ย
อ่า เจ๋งสวยสวย
We'll see.
สวยไหน
เอ็ก เอ็ก ครับ
อือฮึ
ถ้าอยู่ดีๆเชือกขาดนี่ฮาวะ
อืม
เพราะด้วยเฮง
ตายฮา
ถึงว่าทำไมมัน
อ่าโอเค
เลยนะนะ
ขึ้นชื่อว่าเกม
มันโม้
เนี่ยเชือกขนาด นี้แล้วก็
อุ้ยขึ้นมา
Now we down.
แล้วก็
ได้ไง
อืม
เนี่ยเชือก ขนาดนี้แล้วดึงดึงดึงมันจะร่วง
Vertigo hitting you hard?
แต่
Especially when I look down.
ชีวิตจริงอะนะ
แต่ฟาด
แต่ในเกมไม่ร่วง
อ่ะ โอเค ไปต่อครับ
เลยมันเรือ
อืม
ว้า
ว้าวไม่มีอ
อืม
There they are.
ะไรเลย
Manny!
ครับ
Be right down!
คุณพูดมี
Okay! Look,
อืมข้าง
โอเคเอ
Lost Leaf Hope.
วาย
อืม ข้างล่างโอ เคเปล่า
Almost there.
นู่น เรา จะไปตึกนั้นนะครับ
Bet we can cut through that rail yard.
เอฟโอ บี นั่นใกล้แล้ว
You wanna go off the roof first?
อ่า แต่พวกเราต้องตัดผ่านทางนี้ไปเลย
Please.
ไปทำอะไร
Kind of hard to imagine you being afraid of
อืม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
anything.
ใช่
I'm not as fearless as you think.
ไป ยิงซอมโบ้
<laughs> Please. Like, I, I could never do the surgery stuff you do.
ได้ค่ะซอมบี้
เร็วเถอะ
Be too freaked out about fucking it up.
ต้นไม้กระบอง ได้เก็บปืนใหม่
You think I don't feel the same way? Well,
ได้เก็บหมาใหม่
for what it's worth,
โอ้
my dad always said you were his best student.
ย
ได้เก็บทุเรียนใหม่
ไออ่างจะร้องเพลงอีกนานไหมเนี่ย
He did?
อือฮึ
He always said he was an idiot.
มันไม่ใช่เพลง
จากการสัมภาษณ์นะท่านผู้ชม
Huh.
มันคือธง
เขารำคาญอังนะครับ
เออ
ไม่ใช่เพลงครับมันคือธ
Ooh, good call.
About time you two caught up.
โอ้ย
โจ๊ะโดดลงมาแล้วก็หันปืนมาหาเพื่อน
Been quiet out here?
Yeah.
เดี๋ยวยิงหน้าแล้ว
มันยิงไม่ ได้มันยิงไม่ได้เหรอ
I don't like
Oh, we're almost to the fob.
อืมฉันไม่ชอบมันเลย
Man,
ยิงเพื่อนก็แพ้เดียง
when we get back home,
Dead End Dead End คือ ทางตันนะครับ
I'm gonna find a couch,
ถูกครับ
เผื่อใครไม่รู้
watch a movie,
อืม
and drink until I pass out.
อ่ะโอเคไปต่อครับ
ก็ไม่ต้องขึ้นศัพท์เนาะเพราะเมื่อกี้มีศัพท์อยู่ ง่ายๆเลยศัพท์กล้วยๆเลย D E A D แล้วก็ E N D นะครับ
ขึ้นให้เขาหน่อยดิ
อืมไม่ขึ้นแล้วขี้
ตัวเขา
Oh yeah?
เกียจ จ้ะ
ขี้
Which drink?
ตรงเมื่อกี้
เกียจครับขี้เกียจตัดครับ
เอาเลย
Strong questions.
เขาขี้เกียจ
เดี๋ยวให้มา ขึ้นเองเลยอ่ะ
Movie's the one with,
เกี่ยวกับเรื่องตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้อ่ะภาษาอะไรวะ
¿cómo se llama? The girl who writes the walls.
อ่ะไป
ภาษา
Oh, I love that one.
ลูน
Drink.
What the fuck is so goddamn funny?
My mezcal from the party last week.
มันรู้จักภาษาลูนเหรอ
Excuse me? You mean our mezcal?
ภาษาที่เคทอสให้ลูกมันอ่าน
Sí, sí, sí. I'll save some for you.
ลุงเกอร์ ใช่ไหม
Oh, I could definitely go for a drink right now.
ไม่ล็อกเกอร์หรือเปล่า
If I wasn't so pregnant.
อ่ะไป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 
โดนลงจริงวะเนี่ย
เขาก็บอกถ้าฉันไม่ท้องนะอ่ะ pregnant นะครับเมื่อกี้นี้ซ้ำให้อีกทีครับก็คือตั้งท้องตั้งครรภ์ นั่นเอง
Guys, down this way.
ลงไปเลยครับราชาเป้าเป้า
อ่า ลงตรงนี้ใช่ไหม
Okay, we'll follow the tracks.
นี่คือค่ะ
That'll get us back on the main
อ่ะ ตามทางไปเลย
แพ็คแน่นนี่ใช่ที่
road to the fob.
เขาใส่ของแล้วก็บรรจุมาแน่นหนาปะ
I don't like this.
อืมถูก
เออคนละแพ็คกันแล้ว
Keep your eyes open.
ไม่ใช่ อ่ะไปจับตา
Any way over that wall?
เปิดได้ปะวะเนี่ยเปิดไม่ได้
มองไว้แล้วกันระวังไว้แล้วกันอ่า
Not that I can see.
เอาสักทางอ่ะพอคุณใจสองโลเลสองใจนะเนี่ยอ่ะมีแฟนกี่คนเนี่ย
หัก
เฮ้ยเฮ้ย
โลเลแล้วเกินอ่า
มึงจะขยับมึงจะทำท่ากลัวทำไมเนี่ยกูตกใจหมดเลยเห็นว่าเตียมันทำท่าสตัน
เออไม่รู้ละไป
เฮ้ยมันมีคนนี่ว่ามีหน้ามันทำท่าสตัน
Five,
อ่าปิดไฟฉายดิเฮ้ยระวังไว้นะอ่าเฮ้ยคอยจับตามองไว้นั่นเองคีป
one.
คนหรือซอมบี้
อาย เดานะน่าจะประมาณนั้น
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ยังดูดีด้วยนะคนหรือซอม
อืม
Semi-auto
อ่านั่น แน่มีเสียงผิวปากนะครับตรงนี้
military pistol. Four, loaded, twelve,
ที่เรียกคนไม่ใช่ซอม
reserve.
ใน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 เกมไม่มีซอมปะ
มีเดียง
เหรอ
Semi-auto rifle.
อือหืออย่างฉับวาง
Help military
ยังไม่เห็น
pistol.
ตามทำด้วยอะไรเพื่อน
Reserve.
สามีด้วยฟุตบอล
ขอตามัน
ตาเราเนี่ยแหละยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ นี่ใส่หมวกไดโนเสาร์ซะด้วยหมวกก็จิ
โอ้ย นั่นไง
คนละเกมกันแล้วครับ
ท่านในหมวกก็จี
ไม่รู้เมื่อกี้มัน
หมวกก็จีหมวกมันคล้ายๆไดโนเสาร์ดี
นึกว่าหมวกก็จิ
Thing you see!
หมวกมันคล้ายๆไดโนเสาร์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 ดี
นี่ไงก็จิ นี่ไงจิ จิ จิ
เดี๋ยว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 ไปยิง
คุยกัน
เดี๋ยวไปยิงดาวแดนเลย
นี่ไงก็จิ นี่ไงจิ
ไม่โดนสนัด
ไม่โดนแมนนี่ อืม
โอเคดีไม่โดนสนัดเลย
อ่า เลือดไหลไหลนะครับตอนนี้
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปยิงมาดิ ไปยิงมาดิคิดว่าแน่จริงอ่ะ
ฮามุย
เฮ้ยไม่ใช่คามูนะมันนารูโตะลูก
<laughs>
คนละเรื่องกันแล้ว
ขำ อย่างชอบเลย
กับมุยค่ะ
ขามุ้ยที่ว่าโดนละคันไปหมดเลยไง
นั่นมันหมามุ้ยนั่นมันหมามุ้ย
คนละค่ามุย
ฝึกจะเอา
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปไปไปรีบไปข้างหน้า
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมน่าจะบอกว่าคุณเล่นอะไรเนี่ย
โอ้โห โว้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 
นี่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 เบดีนี่หมอบอ่าแล้วครับพี่กอจิมาแล้วครับ
เป็นหมาเหรอ
เปล่าเบเดียวกับการเล่นเกมนะครับ
เออ
เรียบร้อย
ได้เกมมาเต็มๆเบเนี้ย ได้เกมออนไลน์มาเต็มๆอะ
ใช้โปรครับผมได้อย่างเช่นเช่นอะไรเนี่ยก็โปรแล้ว
โอ้ยโอ้ยใครยิง
เออ
ข้างหลังข้างหลัง
กูเนี่ย เวยเอ้ยเวยเอ้ยเวยเอ้ย
เอาขวานข้ามหัวเอง
ตัวนะ
จริงปะ
อ่าโอเคครับตัวที่สองครับ โอ้เริ่มมายาวเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ ขามุย
สวยดิแยกทางกันอย่างเงี้ย เสร็จตู
คลิปนี้เราอาจจะตัดก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีตัวที่สามใช่ป่ะตัวเองหรือไง
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ
อย่าดูถูกครับ
อ่าฮะนี่ไง
ว้ย อือหือนี่ไงเอากระบาลแบะไปหนึ่งรอบ
นี่ เมื่อกี้ผม
หยุดหยุด
ผมตดไปทีหนึ่งขออภัยครับไม่รู้มีใครได้ยินหรือเปล่า
หยุด หยุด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 
ก่อนลูกชายจะยิงลั่นไกเมื่อกี้ผมลั่นไกไปแล้วครับที่ตูดแปดไปที
อืม มันเอียงตัว
<laughs> เพลงอังชอบ
เนี่ยมันเอียงตัวไม่ได้จริงๆเลยติดเกม ติด
หัวแดก
ไอ้ยา
ติดเกมเอียงตัว
เอาไปเซเว่นมาจากฟรีไฟป่ะเนี่ย
ติดเกมเอียงตัวเดี๋ยว
โอ้โหบอลไซตามะ
ฮันแน่
ใส่ตามะ
ฮันแน่ ฮันแน่นี่ไงหัก
จับด้วยเห
ไอ้ยาไอ้
แขน
รอ
ยา
ชิไม่โหดเลย
เกมมันดีมากครับเกมมันดีจริงๆครับ
หักดังกรอบเลยอะ
อือฮึ
ถ้าใครได้ยินเสียงนะ
หักดังเบญจพลเลย
ก๊อปเหรอ
ครอบครอบเบญจพล
กัปปี้
นอกจากจากแต่ก๊อปพิชยะ ฮันแน่
แล้วแต่นั่นนั่นนั่นเรามีซิกแซกจะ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 
ฮันแน่นั่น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  นั่นน่ะเตะ ฮันแน่อ่ะโดนโดนโดน
อ่าฮะเรียบร้อย
ถูกคิดว่าจะแน่
เลือดเต็มเลย มันไม่เจ็บอ่ะเลือดอ่ะ
อืม
เจ็บดิ
อืมมันคงจะเจ็บแหละลูกแต่ว่ามันไม่พูด
อืมมันพูดไม่ได้แค่นั้นแหละ
เดาเอาอะ
เพราะเกมมันไม่ได้ทำให้ จามจามจามแสดงว่าขวานนี่ขี้มูกเต็มเลย
นี่ไงเข้าข้างๆ จามเลยมาใช่
เมื่อกี้ถึงถึงว่าทำไมเมื่อ
น่านยิงผ่านหัวไปแล้วครับ
ไม่
กี้เห็นสีขาวๆเยิ้มๆ
อ่าฮะมันคืออะไรลูก อ๋อ
เยิ้ม
อืม
โอ้ยยา โคตรแม่นเดี๋ยวขอเตะตรงนี่ขอเตะตรงดิ
เอาดีเดียว
ต้องเตะตรงดิ
เฮ้ยหลบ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 
ต้องเตะตรงดิเฮ้ยเตะช่องอยู่
ดีเลยเยี่ยว
ดู ดูผม
เดี๋ยวเราเอาแก้มเองครับ
เข้าจักรแล้ไปหนึ่งทีครับ
เอาเกาจักรแล้เหรอครับ
กดอะไรวิ่งวะ ขออภัยครับผมก็ยังไม่คล่องกลุ่ม เดี๋ยวดูจ้าเอ๋ตัวนี้ครับ
แต่แต่ผมห้องเลยนะครับ มาดู
จ้าเอ๋เข้าซอกคอครับ รายงานผลรายงานผล เฮ้ยกดอะไรใส่ลูกวะ ไหนเห็นกดอะไรใส่ลูกเนี่ย
เออกด อาร์ สองครับกดปุ่มยิงอะไรไม่ต้องเล็งเลย
แล้ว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 เปลี่ยนปืนอ่ะ
กดแพดเนี่ย
แพทเป็นปืนไหนวะ
แพดไม่ใช่ แพดคือนิดเนี่ย
โอเค ก็รอซะเลย
ไม่โดนเลย
บอกกบาลให
นี่ไงเรา
้
แม่นเบิร์ด
ดีดหัวเอ้ย
Free Fire ไม่
เก
เคยเล่นครับ
คนละเกม
พูดให้ฟังเฉยๆไม่ไม่เคยเล่น
เนี่ยร้านกับ
ระวังเลยไอ้นี่มันโยกตลอดเวลาเลยไหมอ่ะ
ร้านกับลูก เลยเล่น อ้าว
I don't see any more.
ขอขอโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกชายไปขี้แป๊บนึง
แถม
Let's go.
โอเค
เหม็นมากเลย ขี้เถอะ
เอาไปขี้เอง
โอเคขอ
ใส่ลูกดีเลยเอง
ขอตัดภาพหลังจากขี้เสร็จนะครับ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่มีหยอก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  มันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งขี้นะครับเพราะยังไม่ได้กินข้าวแล้วครับ
เออ
Guys, up here.
ก็เห็นฝึกเดินไป
เอาโอเคเดี๋ยวเรายังยาวไปได้อีกประมาณ
ครับ ตัดไม้
น่าจะ ยี่สิบนาทีเลยไป
นี่คือนิทานนะครับ
อ่ะ
หญิงตัดไม้
เขามีแต่ชาย เอาไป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 ซ้ายมือซ้ายมือครับเพื่อนไปแล้วเสียเวลา อ่าโอเคลุย อ่ะติดอีกดีมึง
แทนที่จะเอาขวานสับไปเลย
อ่ะผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้
ง่ายด้วย
อ่ะมีเสียงปากไม้แล้วครับ
โอ้ โอ้โห
get down บอกหมอบลงครับ โอเคได้บูแน่อ่ะอุ๊ยตัวเดียวยังขว้างระเบิดทำไมวะน่ะ
อืมอืมกูแจกไดนาไมต์
โคตรเปลือง
หมั่นไส้ หมั่นไส้แอคหล่อมากเกินไป
อ่ะเราขว้างใส่หัวฉีดน้ำมันไปเลยไหม
บ้าเปล่าที่ระเบิดเราตายห่า
เฮ้ยพวกมันมาเยอะเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
ไม่ไม่รู้มันพูดอย่างนั้นเฮ้ยถอยกลับถอยกลับถอยหลัง
ไม่เฮงก็ไม่รู้เฮงก็พูดกับเกมเหมือนกันเนี่ยมันจะไปรู้ไหมล่ะ
ถอยหลังถอยหลังมันบอก
ไม่รู้หรอกเพื่อนไม่
ไม่ถอย
ไม่ไม่ไม่ถอย
ถามจีเอ็มดิ
เฮ้ยมันบอกให้เขาเข้าไปข้างในมันบอกให้เข้าไปข้างใน
เราเราเราไม่เข้าเรา hard เรา hard เรา hard
นี่แหละครับ มันบอกให้เข้าไปข้างใน
เป็นรอยเลย
อ่าฮะ
เกลียดเสียงไอ้อังมากเลยนะครับ
เอ้ยหมาวิ่งหางจุกตูดเลยครับไลลี่ชื่อไลลี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไอรี่
โอ้
ไป
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เอลลี่ เรียกชื่อผิดแล้ว
เดี๋ยวตัด
โอ้ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะไม่โดนละ อุ้ย อะไรวะเนี่ย
คว้างระเบิดเลยผู้ชาย
โอเค
ไอ้พวกเราพวกเราเว้ยพวกเราเว้ย
ไดนาไมต์ยัดปาก
พวกเรา
เอาจริงป่ะ แล้วดันขว้างมาแล้ว
คว้าง
ไม่ไม่โดน อะไรเลย
เก็บพลัง
Come on.
บ้าเอ้ยไม่โดน
More of those freaks show up.
เปลืองระเบิดชิบเป่ง
อ้าวรัว
I love you guys.
รัวเลยรัวเลยของเต็ม เลย
I'm gonna name all my children after you.
เต็มเลยมีป่ะไม่มีเหรอ
อืม
Let's go.
อ้าวเลยไม่รู้เลยเขาพูดอะไรกัน
มีกรรไกรตัดเล็บ
Come on, let's get out of here.
อ่ะไปเราออกจากที่นี่กันฮะ
กระสุนช็อตกันก็
อือหือมันโคตรเหมือนจริง
Ready?
เลย
Glad you guys are around.
<laughs> มันโดน
พร้อมยัง
มันโดนไดนาไมต์ไป
Bye.
เดี๋ยวก็ผีวีเดอร์ตัว
อ่าอ่ะไป
ไปสิรออะไรอ่ะ
อ่า เมื่อกี้นี้คือถ้าใครสั่งไก่
เอา
นี่เอาครึ่งตัวนี้ได้เลยนะเมื่อกี้
You okay?
อ่ะมันโดนไดนาไมต์ไป
นี้ แต่เป็นครึ่งบนนะครับไม่ครึ่งครึ่งล่าง
Hey, let me see your hand.
ใครที่ ชอบกินไก่ย่างก็เมื่อกี้เอาไปเลยครับครึ่งตัวชอบซื้อครึ่งตัวนะ
โอเคขอขอรีบไปที่ตัวแรกที่โดนไดนาไมต์ได้ไหม
ทำไมมันไม่ตัดเกมวะ ไม่มีนะครับไม่ทำ
ขี้เกียจอะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสั่งจัง นะ
ไม่หาเลย มันจะหามากเลยถ้าเป็นคนโดน
อานูนะครับ
ระเบิดปิ้วปิ้วปิ้ว
ดับเบิลยูแอลเอฟ นะดับเบิลยู แอล เอฟ โอ้โหมันแย่งกันพูดมากเลยว่ะแต่เฮงพูดไม่ดูคิวกันเลยว่ะ
โอเคโอเคโอเค
I know, we're almost there.
อ้าวไปไป
เมลจะรู้ว่าตอนนี้มันใกล้แล้ว
อ่าพวกเราใกล้ถึงแล้ว
ไม่เมลใกล้คลอดแล้ว
อ๋อเมลเขาคงเป็นหมอนะอ่าเปิดประตู ให้พวกเขาผ่านไป
No. What?
เมลอะไรอ่ะ
อ่ะเป็นหมอไม่ทำคลอดตัวเองซะเลย
อ่าไปไปไปข้างหลังแก
Squeeze this as hard as you can, okay?
อืม โดนเหมือนกันนะเมลอ่ะ
Holy shit.
โอ้ชิปแล้วไง
แล้วมันท้องอยู่ด้วย
Hey!
อืมฉัน ไม่อยากให้ต้องรู้สึกแบบนี้เลยว่ะ
We got two.
อืม อ่าก็ให้มารับสอง
Hey, he's got a gunshot wound to the hand.
คน อ่าโดนช็อตกันได้รับบาดเจ็บที่ที่มือ อ่า โอ้โหเมล
ช็อตกันเข้ามือเลยเหรอ
Hey.
ปวดมือตายห่า เลย
You doing all right back there? It was almost a compliment.
อืม คุณจะดีขึ้น
Go get help.
Stay, Alice.
Come on, it's this way.
อืมมางี้มางี้
Sit.
อืมบอกให้นั่งก็นั่งหมา เออ
That was a lot of blood, right?
She shouldn't be out.
นั่นน่ะเขาเสียเลือดเยอะนั่นน่ะ
She'll be okay.
เอ้ยแต่ เราจะโอเค
She'll be okay.
เราจะโอเค
ดอนจะโอเคหรือเปล่าวะ
อือฮึอ่ะจริงๆผมกะยาวอีกหน่อยจริงๆเราตัดพอแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวรอจบ cutscene ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Hey, what we got here?
อ่าฮะ
Hey, come on, girl.
อ่าคุณสองคนมานี่มาอ่ามานี่เกิล
This is Alice. Come on,
อ๋อชื่ออลิสนะครับอ่า
อ้าว
girl.
หมาชื่ออลิส
เออแล้วไลลี่มาจากไหนอะ
อ่า อลิสเป็นสาวดีสาวที่ ดี
These new recruits.
อ่า
I don't trust them.
ไม่รู้
อ้าว
อ่านี่พวกนี้เป็นทหารรับสมัครใหม่ อ่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยแปลว่ารับสมัคร
Thanks again, guys.
ครับหมาชื่ออลิส
ใหม่นะครับ
in Wonderland ครับ
อ่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยแปลว่ารับสมัครใหม่นะ
อ่าฮะโอเค
ไอ้ recruit recruit อะไรเนี่ยอ่ะโอเค
What do you mean?
Station.
เดี๋ยวรอจบ cutscene นี้นะอ่าเดี๋ยวก่อนสามวัน
โอเค
You should be thanking us for getting some action.
Come on, you
คุยอะไรกันวะ
can you find out what's up?
แป๊บหนึ่งที คุณเป็นหนี้พวกเราอะไรไม่รู้
Well, let us check in first.
อะไรไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงเลยไม่ทันไม่รู้เรื่องอะ
We'll get back to you.
All right, thanks, man.
อ่ะแล้วเราจะกลับมาหาคุณขอบคุณ
โอเคอ่าแล้วแล้วเดินผลักกู
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะอ่าอำลา
โอเค
โอเคนะเดี๋ยวเราอำลากันที่ภาพสวยๆตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่า
ครับ
part หน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขามาที่ศูนย์เขาแล้วนะ
ใช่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 
ดับเบิลยู แอล เอฟ อ๋อโอเคเขาบอกว่าไอแซคต้องการจะคุยด้วยไง อ่าเขาคงจะมาคุยกับไอแซค
ที่ลูกที่ลูกแอปเปิลหล่นใส่หัวใช่ปะ
อืมถูก
น้ำมันเอาแซกนิวตัน
โอเคนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับไอแซคว่ามีเรื่องอะไรด่วน
ครับ
แล้วก็เมลก็ได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้ไปรักษาตัวแล้วโอเคจะเจอกันใหม่
ฮะ ฮะ
part หน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม
เห็นตำแหน่งเลยนะ